แม่จีศรีดาสายแววพ่อสำลันสู่บุญแม่ฉันทนาสู่บุญแม่ จิตราสุขพรหมแม่หนูเจียมสายแววเด็กชายณัฐวัฒน์สายแวว ทำบุญงานปฏิบัติธรรมภัตตาหาร689 บาทพระอานนทาวโร พ่อวันใจโกษาเสนาพร้อมญาติญาติภัตตาหารสังฆทาน100 บาทใช้หนี้สงฆ์100 บาทอุทิศให้พ่อใบแม่ราตรีโกษาเสนา
สาธุ
พร้อมญาติญาติที่ร่วมรับไปครูประชาอาจารย์เทวดาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวรนอกจากนั้นก็แม่สุภีอุตสาหจิต200
สาธุหนึ่งสองสาม
บาทอุทิศให้พ่อบุญชูอุตสาหจิตพ่อชันวิทย์ศรีสัน ร่วมบุญปริวาสกรรมบ้านบ่อเจเนงใน100 บาท แม่วันนี้พ่อสวัสดิ์บ่อโศกถวายบูชาธรรม นะองค์แสดงธรรมใน100 บาท นอกจากนั้นก็ญาติธรรมร่วมอนุโมทนากับคุณพ่อวิชัยแม่จันทา นาดังลายนามต่อไปนี้แม่ชีคำพันธ์อุรารักษ์ 1,000 บาทแม่แสงจันทร์บรรทาวงศ์100 บาทนางสาวงามพันเท้าทอง500 บาทนางสาว กาญจนาเท้าทอง500 บาทแม่ชีนครภารมาศ100 บาทแม่นิพาพรพลบุภา 1,700 บาทแม่บวรสายมายา20 บาทแม่สนันบุตรจันทร์ 2,000 บาทนางรัชนี สาธุวัน 1,000 บาทแม่ตุ๋ยสิทธิการ20 บาทแม่อาวรตลุวัน20 บาทแม่วันนีบ่อสุข100 บาทแม่สวัยมีฮิริ100 บาทแม่ประมวลตรุวัน40 บาทแม่เข็มมา กิ่งแก้ว100 บาทแม่รำใยบทจันทร์100 บาทแม่พงจันตีแสน100 บาทนายปัญญาทวีกัน100 บาทนอกจากนั้นก็ พระพรหมพัฒกันตาปัญโยทำบุญทุกอย่าง100 บาทอนุโมทนาสาธุการพร้อมกันเด้อจะได้บุญพร้อมกัน ทุกทุกท่านทุกทุกคนสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ นะกับนิมนต์พระอาจารย์มหาสุนทรนะศีลสุทโธ นะองค์ แสดงธรรมปารภธรรมอนุโมทนาบุญนะครับโอกาสนี้พร้อมแล้วต่อไปน้อมจิตน้อมใจ บูชาพระรัตนตรัยอันเป็นสรณะเป็นที่พึ่งอันเกษมอันสูงสุด เพราะอาศัยพระรัตนตรัยนี้เราท่านทั้งหลาย ย่อมสามารถพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงได้ นะขอเจริญพร นะคุณพ่อวิชัยโอลารักษ์ นะได้เป็นประธานจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชา นะขอเจริญพรญาติโยมก็น้อมจิตน้อมใจเด้อบูชาพระรัตนตรัยด้วยกัน
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ เตรียมเด้อค่ะ แสงเทียนส่อง2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ